คลิปนี้ยายพิศขอนำเสนอเมนูอุเพี้ยค่ะ มื้อนี้ยายพิศจะพามากินอุเพี้ย พามาเฮ็ดอุเพี้ยกินนะคะ อุเพี้ยมันต้องใส่เพี้ยนะคะ ขออภัยท่านใดที่บ่กินเพี้ยนะจ๊ะ แต่ว่าเมนูนี้มันขาดเพี้ยบ่ได้จ้ะ เครื่องที่ใช้ก็บ่มีหยังหลายนะจ๊ะ ก็มีแค่เครื่องเทศ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ธรรมดาทั่วไปค่ะ โขลกพริกแห้งกับกระเทียมหอมใส่กันนะคะ แล้วก็เอามาใส่นำหม้อที่เราตั้งน้ำไว้นะจ๊ะ เอาเครื่องแกงลงไปละลายแล้วก็เติมเกลือค่ะ ขาดบ่ได้คือเพี้ยค่ะ เราเติมเกลือลงไปแหน่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาเพี้ยลงไป มักขมหลายใส่หลายนะจ๊ะ แต่หม้อนี้ยายพิศใส่ไปสองพกนะจ๊ะ มาถึงขั้นตอนนี้ขั้นตอนที่เราเลือกใช้เนื้อนะคะ เนื้อที่เราสิใช้ก็จะมีเป็นเนื้อซี่โครงจ้ะ มีเนื้อซี่โครงแล้วก็มีไข่หลัง มีขาลาย แล้วก็มีเครื่องในส่วนต่างต่างที่เรามักนะจ๊ะ เรามักแบบใดเราก็คัดสรรมาจ้ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอามาหั่น เอามาหั่นเป็นชิ้นพอคำเนาะจ้ะ นี่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเตรียมผักค่ะ ผักที่ใช้ก็จะมีผักอีเลิศค่ะ หรือว่าใบชะพลูจ้ะ อันนี้เป็นผักอ่อมแซบนะคะ หรือว่าเป็นกะเพราใหญ่ค่ะ กะเพราใหญ่กับโหระพาจ้ะ เราก็จะมาเตรียมผักไว้นะจ๊ะ ใส่ต้นหอมนำค่ะ มาเตรียมผักไว้ค่ะ ล้างผักดีดีแล้วก็มาหั่นนะจ๊ะ ต้นหอมมันก็ไปหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเนาะจ้ะ ใส่ผักอีเลิศหรือว่าผักชะพลูค่ะ เราก็จะมาหั่นคือกันค่ะ หั่นหั่นหั่น โหระพาเราก็จะเด็ดเอาแต่ใบนะจ๊ะ ผักทุกอย่างนี่เราล้างไว้แล้วนะคะ ล้างเตรียมไว้แล้วค่ะ ผักอีเลิศก็จะ อันนี้ยายพิศเด็ดเอาแต่ใบค่ะ เพราะว่าก้านก้านยายพิศเอาไปชำไว้ค่ะ ก็เลยเด็ดเอาแต่ใบเอามาแล้วก็มาล้างล้างแล้วก็หั่นนะ หั่นเป็นชิ้นพอคำจ้ะ โหระพาเราก็เด็ดเด็ดออกเป็นใบจ้า ก็จะมีผักอ่อมแซบหรือว่าใบกะเพราใหญ่ค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ เพิ่มเพิ่มความเผ็ดแซ่บจ้ะ เมนูอุเพี้ยก็จะบ่แม่นเมนูอ่อมนะคะ มันจะคล้ายคล้ายกันจ้ะ ถ้าอ่อมเราก็จะใส่ผักชีลาวนำค่ะ ผักชีลาวนำ แต่อันนี้เราใส่เป็นผักอีเลิศจ้ะ เป็นเมนูอุเพี้ยคล้ายคล้ายกันแตกต่างกันนิดเดียวจ้ะ เตรียมผักแล้วแล้วเราก็มาปรุงหม้อนะจ๊ะ ปรุงเครื่องลงในหม้อ เครื่องที่เราปรุงก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ก็มีผงปรุงนัว มีผงนัวแล้วก็มีดีขวดนะจ๊ะ ใช้ดีขวด ถ้ามีดีแท้ก็ใส่ดีแท้นะจ๊ะ เติมน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เพื่อความนัวจ้ะ พอเราปรุงเครื่องแล้วแล้ว ชิมเบิ่งรสตามที่เราชอบแล้ว เราก็เอาเนื้อที่เราหั่นไว้ลงไปจ้า เอาเนื้อลงใส่ลงไปแล้วก็คนโคเลโคเลจักหน่อย อย่าให้เนื้อสุกแรงนะคะ คันเนื้อสุกแรงหลายมันจะเหนียวมันจะหยาบจ้ะ หลังจากนั้นก็เอาผักตามลงไปจ้า ใส่ผักตามลงไปจ้ะ ผักที่เราเตรียมไว้ตามลงไปให้หมดเลยนะคะ คนคนโคเลโคเลจักหน่อยแล้วก็เติมข้าวคั่วจ้ะ เราใส่ข้าวคั่วนำเพื่อความหอมจ้า เอาข้าวคั่วลงใส่แล้วแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะจ๊ะ อย่าเอาอย่านี่โดนนะคะ เดี๋ยวเนื้อกับผักมันจะสุกเกินไป มันจะบ่แซ่บค่ะ ปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ